ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้จะพามาทำความรู้จัก กับวัดทองบนนะครับพระราม3นะครับ พระราม3นะครับ พระราม3ซอย26/2นะครับ 26/2นะครับ ประตูวัดนะครับ ประตูวัดซึ่งท่านเขาหลวงพ่อกำลังทำเสร็จนะครับ หลวงพ่อกำลังทำเสร็จนะครับวัดทองบนนะครับ ทางวัดนะครับมาจากสี่แยกสาธุนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดนะครับ ทางเข้าวัด ทางเข้าวัดก็ หลวงพ่อท่านกำลังสร้าง ปู่พญานาคราชนะครับ ปู่พญานาคราชองค์ใหญ่นะครับ มีความยาว120 เมตรนะครับ องค์ใหญ่ ครับ สวยงามมากนะครับ ท่านมาดู องค์ใหญ่ๆนะครับปู่พญานาคราชนะครับสวยงามมากนะครับ นะครับ ทางเข้าวัดนะครับ วัดทองบนพระราม3นะครับ เขตยานนาวากรุงเทพนะครับ กำลังสร้างองค์ปู่พญานาคราชทางเข้าวัดนะครับ มียาว120 เมตรนะครับ นี่ รถเมล์ก็จะมีรถสาย205นะครับผ่านหน้าวัดทองบนนะครับ หน้าวัดทองบน ก็จะมีสาย35นะครับ ดูหน้าวัดทองบนนะครับทางตอนนี้ทางเข้าวัดกำลังสร้าง ปู่นาคราชนะครับ ยาว120 เมตรนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ กำลังสร้างเสร็จ พาเพื่อนๆมาชม มาทำความรู้จักกับวัดทองบนนะครับ นี่จะเป็นทางเข้าวัดนะครับมาแล้วนะครับ ยาวนะครับ ยาวเบื่อเลย ฝั่งนี้กำลังจะสร้างอีก ตนหนึ่งนะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับแต่องค์นี้เสร็จแล้วครับ ข้างในก็จะมีเจดีย์นะครับ เจดีย์สวยงามนะครับ เจดีย์ใหญ่ สวยงามนะครับ ครับ คือจะมีประชาชนกำลังเดินทางมาไหว้นะพระ นี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็จะมีคน มาไหว้พระ เยอะ เยอะอยู่นะครับ จะมีอุโบสถนะครับอุโบสถ สวยงามนะครับ นี่จะเป็นเจดีย์นะครับ เจดีย์ขาว นะครับ เจดีย์นะครับ เจดีย์กำลังสร้างเสร็จนะครับเสร็จใหม่ๆนะครับ ศาลานะครับศาลาก็มีศาลาพระอุโบสถ นะครับ ทางกำลังเดินเข้าวัดนะครับ ในเจดีย์ก็จะมี พระพุทธรูปนะครับ สวยงามนะครับ พระพุทธรูปสวยงาม ข้างบนก็สวยครับ โรงเรียนวัดมีอุโบสถนะครับสวย มีไหว้พระบูชานะครับ หลายอย่างนะครับ นี่ก็เป็นตากบาตรนะครับตากบาตรพระ ตากบาตรพระประจำวันนะครับ ตากบาตรพระประจำวัน พระสังกัจจาย สีวลี ก็มี
สวัสดีค่ะ ขอเชิญทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟ ชำระหนี้สงฆ์ถวายสังฆทาน
นี้ก็จะเป็น ตะข่ายตะเกียงน้ำมันนะครับ ถวายตะเกียงน้ำมันพระประจำวันนะครับ บุญตะเกียง นี่ก็ท่านกำลังร่วมโมทนาบุญสร้างหล่อพญานาคราชนะครับ แล้วแต่ปัจจัยแล้วแต่ศรัทธานะครับ ท่านกำลังสร้างอีกองค์หนึ่งนะครับ โบสถ์สวยงามนะครับ พระอุโบสถก็สวยงามนะครับ ศาลา ก็จะมีกุฏิเจ้า อาวาสนะครับกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ อุโบสถ นะครับ สวยงามอุโบสถสวยงามอุโบสถสวยงามนะครับ ไปจนถึงข้างหลังข้างหลังจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ท้ายวัดทองบนจะติดแม่น้ำเจ้าพระยา ข้างหลังจะมี แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีองค์ มีเทพทันใจนะครับ เสกสกการะบูชาในวัดที่หนึ่งก็จะมีเทพทันใจ มีพระอุปคุตนะครับ มีพระอุปคุต พระอุปคุต สถานที่ข้างในก็จะมี ปู่ ศรีสุทโธนะครับพระย่าศรีปทุมมานะครับ มีผู้คนกำลังมาไหว้กราบสักการะบูชานะครับ ปู่นะครับปู่องค์ปู่กับองค์ย่านะครับ ศรีสุทโธย่า ศรีปทุมมา ข้างหลังวัดนะครับตัวนี้จะเป็นข้างหลังวัด เดินมาจนถึงข้างหลังวัดนะครับข้างหลังโบสถ์ท้ายโบสถ์นะครับ ท้ายพระอุโบสถนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาท้ายวัดติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ที่19นี้ท่านก็จะจัดงานลอยกระทงนะครับ ขอเชิญชวนเพื่อนๆมาเที่ยว งานได้นะครับ ฝั่งท้ายวัดติดแม่น้ำเจ้าพระยาครับ มันก็จะเป็นสะพานแขวนนะครับ เจ้าพระยา พระอุปคุตลอยน้ำนะครับ โยนเหรียญเสี่ยงทายอุปคุต นี้ก็มีพระศรีวลีนะครับด้านหลังติดแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะมีองค์ ศรีวลีนะครับ มีหลวงพ่อศรีวลี สักการะบูชาศรีวลี องค์ปู่ติดกับองค์ปู่องค์ย่านะครับ องค์ปู่องค์ย่า เจ้าพระยานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งก็จะมี เทพทันใจนะครับ เทพทันใจ แล้วก็ไอ้ไข่นะครับไอ้ไข่ ใครอยากไหว้บูชามาขอโชคขอลาภได้นะครับ มีเทพทันใจแล้วก็มีไอ้ไข่นะครับ นักเสี่ยงโชคนะมีคนเอา ชุดมาถวายเยอะนะครับสงสัยน่าจะถูกกันเยอะนะครับ ไอ้ไข่นะครับ แล้วก็เทพทันใจนะครับ ลอตเตอรี่ก็มีนะครับ มีแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ท้ายวัดนะครับใกล้กับติดกับองค์ปู่องค์ย่านะครับ ใคร ชอบ
มาทำบุญมาอุดหนุนด้วยนะคะ
เสี่ยงทายเสี่ยงโชคก็มาอุดหนุนได้นะครับ ลอตเตอรี่ นะครับ
เลขไม่สวยก็รวยได้
เด็กสวยๆก็เยอะนะครับ
ใช่ค่ะเลขสวยก็รวย
มาขายประจำใช่ไหมครับ
ประจำค่ะ
ทุกวันอาทิตย์
มาขายทุกวันอาทิตย์นะครับแม่ค้าบอกว่ามาขายทุกวันอาทิตย์ ก็แวะดูมาแวะดูแวะชมได้ครับ เลขสวยๆเยอะ ครับ ติดขายอยู่ข้างๆกับองค์ปู่องค์ย่านี่ครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ นี่ก็จะเป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถหลังใหญ่นะ สวยงามนะครับ เดินมาจนถึงท้ายโบสถ์นะครับท้ายอุโบสถนะครับของวัดทองบนนะครับ เพื่อนๆที่อยากมาไหว้พระกราบขอพรนะครับ มาได้นะครับที่ พระราม 3 ซอย 62/2 นะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย แต่ข้างหลังก็จะมี พระราหูนะครับได้กราบไหว้ ท่านกำลังไหว้นะครับก็มีสาธุชนกำลังไหว้ ขอพรพระราหู ก็จะมี องค์ปู่พระพิฆเนศนะครับพระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ ข้างหลังนั้นก็จะมีพระพุทธรูปหินทรายนะครับนานมากแล้วองค์นี้ พระพุทธรูปหินทรายนะครับ อันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ